A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
ไม่ได้เลย
I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way
ยายมันไม่ ได้ยาย ยาย นี่
โอ้สวยงามมาก
I dropped it.
สวยงามมาก
A little boy, he picked it up and put it in his
วันนี้เจ้าจะทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้จะมาทำหมูชะมวงค่ะ
pocket.
อ๋อ มีอะไรบ้างครับหมูชั่วโมง
กระดูกหมู ใบชะมวง กระเทียมแล้วก็เกลือ
โอ้เอาเริ่มเลย ใส่เกลือ
ใส่เกลือไปแล้ว
A tisket, a
เห็นไหม
พอ
tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
โอ้โห จะเห็นไหมเนี่ย
A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
รอให้เดือดนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยใส่หมูลงไป ชะมวงกันนะครับพี่น้องครับ แกงชะมวงหรือภาษาใต้เรียกว่าต้มมวงครับ หมูชะมวง